พ่อกินไหม ไปจ่ายนี่เขาด้วยสามสิบบาท อ่ะ อ่ะ อร่อยไหม อร่อย อุ้ยมาดูมาดูทุกคนมาดู ดูสิพี่มุกเนี่ย สั่งขนมไว้ให้น้องมีเยอะแยะ นี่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  บ้านพวกเธอเรียกอะไรเหรอ นี่อาหารสุดแสนพิเศษของเรา นี่ เนื้อ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ก็คือที่ตัดนะเขาให้มาตัดเนื้อ อันนี้ นี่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 เขาก็ให้กินเนื้อ อุ้ยเดี๋ยวลืมใส่ไข่ อร่อยมาก กินจะหมดแล้ว นี่ เนื้อมันเป็นแบบนี้นะ นี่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 ของเด็ดเลยกิน เนี่ยมันสั่งมา แต่มันไม่กินนะคะทุกคน อย่าเพิ่งหยุดสิถ่ายก่อนอ่ะกินลูก ถ่ายนานๆนะ ต่อไปนี่เลย ของเด็ดของเราชานมไข่มุก โอวัลตินภูเขาไฟ
ขอเพลงหน่อย ขอเพลงชาไข่มุกหน่อย
ชาไข่มุก อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ เขาบอกว่ากินไม่ได้นะ นี่ โอวัลตินตอน เนี่ย เห็นไหมไปซื้อมาเขาไม่ให้น้ำเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปด่าเขาก่อนถ่ายพี่มุกไว้นะ เอา